PR ตัวแม่ มายืนขอโทษอมรินทร์แทนน้องด้วยแล้วก็ทำตามที่น้องต้องการสัมภาษณ์เสร็จแล้วล่ะแต่น้องมาคิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปเกือบคืนหนึ่งน้องคิดว่าคำพูดเนี้ยไม่ดี ไปสั่งให้เขาลบข่าว คือแบบฮะ นะครับแล้วเราไม่สามารถจะรับผิดชอบอะไรได้เยอะหรอกอย่างวันที่6อย่างเงี้ยน้องไม่สบายกระทันหันตอนสัมภาษณ์สื่อ คนอื่นมีได้สัมภาษณ์น้องก็แบบอยากให้ทีมงานเอาเก้าอี้ไปตั้งให้นั่งสัมภาษณ์ ออกเป็นกรณีพิเศษ ทีมงานผมบอกไม่ได้หรอกก็หนูไม่สบายหนูก็พักเถอะ หรือไม่ถ้าเกิดหนูจะไปหนูก็ต้องยืนด้วยตัวเองให้มันเหมือนคนอื่น พูดกับลูกน้องผมชื่อทีมเด็ก AR สิ่งที่น้องไม่ระวังคือการไม่รักษาน้ำใจคน หันไปบอกน้องว่าแล้วถ้าไม่ได้สัมภาษณ์สื่อองค์กรจะรับผิดชอบอะไรให้หนู คือมันมีแต่เรื่องแบบเจ็บๆมานับครั้งไม่ถ้วน
รวมไปถึงเรื่องที่บอสไลฟ์ว่าน้องได้ไปขอหรือทีมงานของเขาให้ไปขอให้สำนักข่าวอมรินทร์ลบข่าวนี่คือยังไงอะคะ
สำนักข่าวอมรินทร์ต้องถามพี่เต้ยมา เพราะว่าอมรินทร์เป็นคนโทรติดต่อพี่เต้ย PR ตัวแม่ มายืนพูด
อมรินทร์ไม่มาเหรอวันเนี้ย
คือเอา อย่างนี้นะฮะกิจกรรมที่เราไปอมรินทร์เนี่ย
มาสิอมรินทร์อมรินทร์มา
ไม่ต้องคุยเรื่องอื่น กิจกรรมของอมรินทร์เนี่ยเราต้องการให้น้องมีแสงกันเยอะๆเราก็ให้ไปน้องไปปั๊บอมรินทร์ก็จะสัมภาษณ์บางส่วนเชิญนะ
ค่ะ
เอาตามความจริงครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอย่าโกหก
ก็สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดดังๆ
เออสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วกับโซบีค่ะก็ บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้เอาออกกับเอาไปออนนั่นแหละ ก็มันมีบางข้อความ
เอาอย่างนี้แล้วกันสรุปสั้นๆนะครับพอเขามาถามผมก็เลยตัดความรำคาญบอกว่าขอโทษอมรินทร์แทนน้องด้วยแล้วก็ทำตามที่น้องต้องการ
บางความบางตอนมันไม่โอเค อืม
คือน้องทำไปแล้วล่ะสัมภาษณ์เสร็จแล้วล่ะแต่น้องมาคิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปเกือบคืนหนึ่งน้องคิดว่าคำพูดเนี้ยไม่ดี ไปสั่งให้เขาลบข่าว คือแบบฮะ มันจะแบบอย่างเงี้ยคือจะทำแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ทำแล้วก็เลิกทำมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลา
มันใช่ประเด็นที่บอกว่าน้องเขาบอกว่าเขาพูดไปแล้วเขารู้สึกว่าอมรินทร์นำเสนอให้เขารู้สึกว่าเขาดูชีวิตเขารันทดที่ต้องนอนในครัวใช่ของเวทีหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่เนาะ
ก็เป็นสิ่งที่เขาพูดเอง
ก็เขาพูดเองอะครับเขาพูดเองว่ารันทดผมไม่รู้ว่าเขามา ในความรู้สึกไหน เราอย่าลากไปเรื่องศาสนานะผมไม่รู้ว่าเขาจะปรุงแต่งยังไง ผมไม่รู้ว่าเขาจะวาง positioning แบบไหนเขาต้องคิดมาให้ดี คนเรามี IQ ต้องมี EQ เพราะว่ามิสแกรนด์เช็คทั้ง IQ และ EQ นะฮะ EQ คือเรื่องของวุฒิภาวะความเหมาะสม IQ คือความฉลาด มิฉะนั้นคนทำงานด้วยมันจะล่วง คือถ้าไม่ดูดวงผมเห็นด้วย นะฮะมันเป็นกฎ ของใครก็แล้วแต่จะศาสนาไหนพุทธเพิดได้หมด คนพุทธบางคนก็ไม่อยากดูเขาก็บอกมันก็ได้ แต่ว่าปล่อยให้เกมมันไปจนถึงได้ที่หนึ่ง เขาเสียเงินกันเป็นแบบเป็นแสนๆเพื่อจะดันหนูขึ้นมาที่หนึ่ง แล้วหนูก็ยังไม่ได้พิมพ์บอกมาที่นี่หรือไม่ได้บอกที่ด้อม แต่ว่าพอเด็กไปถามแล้วหนูปล่อยให้ เขาโหวตกันจนหนูได้ที่หนึ่งยังไงน้องก็บอกเหมือนกับตอนแรกยังไม่ได้บอกว่าบอกแล้วแต่น้องบอกว่าแล้วก่อนโหวตเคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูอยากทำกิจกรรมไหนไหม แต่ว่าตอนหลังน้องมาบอกว่าก็เคยได้บอกแล้ว ผมก็เลยให้คนเข้าไปเช็คในด้อมเพราะมันจะมีสายผมอยู่ในด้อมยังมองไม่เห็นข้อมูลนะถ้าบอกก็คือพิมพ์ ยังไม่เจอแต่ไม่เป็นไรมันอาจจะมีก็ได้เราอย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้แต่ว่า อยากจะบอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ปีหน้าเราจะรอบคอบกว่านี้ นะครับเพราะว่าการดูดวงไม่ใช่ครั้งแรกของมิสแกรนด์เพราะว่าตั้งแต่เปมิกาเป็นต้นมาก็ดูกันตลอดครับแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเจอ ถ้าไม่จำเป็นหรือไม่อยากเจอ ไม่ควรจะร่วมประกวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ